เอาครับข้าวไฟจะพิษพี่จะไฟครับพิจารณาครับผม สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมอีกครั้งนะครับกับเกม ARK นะครับผมสวัสดีครับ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 จะแหกปากทำไมวะเนี่ยเรา โอเคครับก็เมื่อความเดิมตอนที่แล้วนะครับมันก็จะเป็นธรรมเนียมของผมผมต้องพูดถึงตอนที่แล้วก่อนเผื่อใครยังไม่ได้ดูได้ย้อนกลับไปดูกันเพราะว่าเมื่อตอนที่แล้วนี่โอ้โหไปเจอตัวโอ้โหจะตายเอาตกจากบ้าน โอเคครับเมื่อตอนที่แล้วนะครับเราได้ไปทำการจับเจ้าหมาป่าหินหรือหมาป่าสีแบบว่าน้ำตาลน้ำตาลกันมาใช่ไหมก็ยังไม่ได้เวลมันอย่างที่บอกไปครับถ้าใครอยากให้เวลตัวไหนหรือว่ายังไงก็ เม้นไม่ได้ครับที่ Facebook Fanpage หรือจะเม้นไว้ที่ Facebook ก็ได้หรือยังไงก็ได้ครับแล้วแต่พวกท่านเลยเดี๋ยวผมก็กำลังจะคิดอยู่แล้วผมจะทำตัวอะไรต่อไปดีสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาจับหมาป่าตัวสุดท้ายครับเป็นตัวที่ผมคาดหวังว่าค่อนข้างสูงมากเลยนั่นก็คือเจ้าหมาป่าพิษนั่นเองหมาป่าพิษเว้ย อยากได้มานานแล้วครับเนิ่นนานแสนนานต้องบอกเลยว่าเนิ่นนานแสนนานแล้วสำหรับเจ้าหมาป่าพิษเพราะอะไรถึงอยากได้เหรอเพราะว่าผมคิดดูแล้วมันน่าจะเท่น่าดูเลยว่ะต้องบอกแล้วว่ามันน่าจะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเจ๊กตะเล็กเก๊กเก๊กมากเลยจริงๆแต่ตอนนี้ช้างแมมมอสทำไมมาอยู่นี่ล่ะลูก ทำไมมาอยู่นี่กันล่ะลูก <laughs> ทำไมลูกมาอยู่นี่ลูกแมมมอสโอเค ก็ไดโนเสาร์ก็มีประมาณนี้แหละผมก็มีไดโนเสาร์ไม่ค่อยเยอะหรอกครับก็มีเนี่ยแหละเต็มเลย มีไม่ค่อยเยอะหรอกมีเต็มเลย บ้านบุรีรัมย์ไปเลยทีเดียวโอ้โห หมีดำ หมีดำมากๆเลย <laughs> โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปล่าเจ้าหมาป่าพิษกันดีกว่าแต่ก่อนเดี๋ยวผมขอ ซ่อมปืนก่อนขอซ่อมปืนก่อนนะเหนือสิ่งอื่นใดต้องซ่อมปืนก่อนไม่งั้นเดี๋ยวปืนมันไปแตกแล้วมันจะเขาเรียกว่าจบเจ้าเราหรือมาก โอเคโพลิเมอร์20มีไหมวะ โพลิชิตโพลิเมอร์หมดยังเนี่ย โพลิเมอร์อย่าหมดนะลูกนั่นไงโพลิเมอร์หมด โอ้ยลืม I'm so sorry นะครับผมลืมจริงๆสำหรับเจ้าโพลิเมอร์อยู่ไหนวะโพลิเมอร์นี่ obsidian มา obsidian ออฟมีไหมออฟผมเอามาเป้าวะผมจำไม่ได้แล้วเนี่ยของเขิงผมนี่ก็จะกระจายแล้วครับสำหรับ ช่วงนี้กระจายกระจายมากเลยทีเดียวมา obsidian มาลูกใส่เข้าไป ใส่เข้าไปป๋าสำหรับใครที่กำลังรอ ARK แบบฟาร์มของอยู่เดี๋ยวรอสักครู่นะครับก็เดี๋ยวผมจะทำนะสำหรับใครที่ชอบแนวแบบสายสร้างบ้านสายสร้างของผมก็จะทำ เป็น2คลิปไปเลยก็เดี๋ยวรอผมว่างก่อนละกันช่วงนี้ก็ มีงานเข้ามานิดหน่อยครับก็เลยไม่ค่อยจะว่างทีแรกว่าจะทำเดือนนี้เลยสำหรับการฟาร์มของเพราะว่าของผมไม่มีใช้ว่ะผมค่อนข้างเซ็งมากเลยนะครับสำหรับเวลาของที่มันไม่มีใช้อะ จริงๆของไม่มีใช้เป็นอะไรที่น่าเบื่อมากครับผมต้องการโพลิเมอร์แค่เท่าไหร่เดี๋ยวผมดูก่อนนะ โพลิเมอร์ผมต้องการแค่20ผมต้องการแค่5เอง ใช่ไหม5เอง5เองโอเคเอามา10ปะจัดปะ เราก็ไอ้นี่ไปแล้วกันนะครับโอเคฟาร์มของ ซ่อม ปั๊บซ่อมเรียบร้อยวันนี้เราจะไปจับหมาป่าพิษกันเป็นตัวสุดท้ายละสำหรับตระกูลเจ้าหมาป่าจตุระอาชานะครับผมก็ผมจะเดินไปเหมือนเดิมครับอย่างที่บอกไปช่วงนี้ผมจะขอเดินแล้วกันเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ <laughs> น่าเบื่อมากเลยถ้าเอานกไปต้องบอกเลยว่าถ้าเอานกไปผมนี่เซ็งมากเลยจริงๆนะ ก็หมาป่าพิษครับที่เดิมเลยอเมซอนปากป่าอเมซอนแต่อันนี้คืออะไรกันเล่าโอ้นี่ไงโพลิเมอร์ โลแดงแถเลยจัดไปโลแดงแถเลยโอ้โห ยาสลบเอาไปด้วยครับแผ่นเขียวเอาไปด้วยเหล็กไม่เอาครับอันนี้ stamina ไม่เอา <laughs> ฟันมันไม่นี่โหนายพานโสโสกังกำลังกังกึก <laughs> ในโสครับในพานโสกังจัดไป มา ไปกันเลยดีกว่าครับสำหรับวันนี้เราจะไม่หยุดยั้งครับจนกว่าเราจะได้หมาป่าพิษมาในครอบครองต้องบอกเลยว่ามาในครอบครองครับ ตือดือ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 ไปเลยครับผม ก็อเมซอนนะผมจะเริ่มหาจากชายทะเลดีป่ะวะเอาชายทะเลเข้าไปดีกว่าครับ เผื่อมันอาจจะเจอแบบปะปะเข้าแหมเลย <laughs> ปะเลยอะไรเงี้ย จัดปะ วิ่งไปยาวๆลูก ขอแบบยาวๆโหค้างคาวยักษ์ ค้างคาวแม่งตัวโคตรใหญ่เลยค้างคาวมอสเนี่ย ผมนี่โคตรกลัวเลยกับค้างคาวมอสเนี่ยแม่งตัวใหญ่อย่างกับไฟเลยจริงๆนะครับตัวใหญ่เบ้อเลอะเอะเลยจริงๆนะโอ้โหบลากามสมามตามจริง ไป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  ชืบ กระโดดไปเลยลูก กระโดดไปเลย กระโดดไปเลย โหไกลเหมือนเนี่ยพูดถึงเนี่ย เดินทางค่อนข้างหลายกิโลมากขนาด move speed ขนาดนี้ยังเดินทางไกลเลย raptor เอาสักทีดิกระโดดแทงเลย เรามันพันโส เรียบร้อยครับ ต้องอาศัยความคุ้นเคยและความแม่นยำมากเลยทีเดียว สำหรับเจ้าปลาฉลามตัวนี้เฮ้ยปลาโลมา sorry นะจ๊ะลูก นึกว่าไอ้หลาม sorry นะจ๊ะคาทิ้งเฉยเลยจัดไป อย่าให้เสีย จัดไป โอ้โห champion quad ไปไหนวะ โหย ชอบมากเลยอะเจ้าควอดตัวสีขาวตัวนั้นอะสีมันเข้ากับผมมากผมชอบไดโนเสาร์ตัวสีขาวครับบอกเลยชอบตัวสีขาวมากๆไดโนเสาร์ธรรมดานะแต่ถ้าเป็นไดโนเสาร์ธาตุนี่ผมชอบพิษว่ะผมสังเกตมาหลายตัวแล้วผมชอบพิษมากๆเลยเอาละครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ป่าอเมซองกาแล้วครับอเมซองกะอเมซองกะ จัดไปจระเข้หลับ โอ้ยเรามาอยู่อเมซอนกะกันแล้วโหหมอกลงอย่างหนาทึบเลยทีเดียว แม่ มันช่างน่ากลัวอะไรยิ่งนะ งูอีกแล้ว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  งูจังเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่เยอะจังเลยครับตอนนี้ผมขอ เขาเรียกว่า เดินชมวิวกันนะ ระหว่างหาเจ้าหมาป่า พิษนั่นเอง <coughs> ขอลองปืนกันนะ ตั้มไม่ตายเอ้ย โหมี reload ช้าจังวะ อย่างงี้มันยิงมัน โอ้โหโอ้โหสามดอกโอ้ยตายไหมตายไหมตายครับเรียบร้อย <laughs> มาฆ่าไดโนเสาร์เล่นครับไม่มีอะไรทำระหว่างรอผมก็จะเดินฆ่าเสาไปอย่างเงี้ยครับเรื่อยๆโอ้โหแต่ชุดนี้แม่งเด็ดว่ะอยากได้กางเกงสักตัวกางเกงอะไรก็ได้อะผมอยากได้กางเกงอะไรก็ได้มากๆเลย เพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีเกงใส่ไง ผมต้องโห อันแน่ raptor เหรอลูก raptor เหรอลูกเอาไปซิเอาไปซิ ultra raptor เหรอ ultra raptor เหรอครับ raptor ultra เหรอครับ จัดไปเลยครับผม จัดไปเลยครับผม หมาป่าพิษอยู่ไหนคะลูก คงไม่ไกลหรอกผมบอกเลยว่าคงไม่ไกลหรอกแถวๆนี้ละ คงจะจับยากเหมือนเดิมเลยวะ หมาป่ามันวิ่งไวครับคือผมวิ่งไม่ค่อยทันมัน move speed ผมน้อยไปหน่อยแต่ว่าถ้า up มากกว่านี้ก็มันก็เด้งกลับมาอยู่ดีไง ก็เลยแบบโอ้เซ็งมากอยากได้ move speed ไวกว่านี้ต้องบอกเลยว่าผมอยากวิ่งไวกว่านี้อุ้ยตรงนี้ สวยงามมาลามตามากครับเป็นแบบบรรยากาศเรียกว่า adventure มากเลย เป็นบรรยากาศ adventure มากบอกเลยอุ้ยน้ำแดงตอนนี้ผมก็กำลัง หนีตายอยู่โอ้ยเจอมาแล้วเจอมาแล้วเดี๋ยวนี่ไงครับเอ้ยไม่ใช่นี่มันเสือ หมาป่าอยู่ไหนอุ้ยตัวอะไรอ่ะอุ้ยจระเข้จระเข้มานั่นไงครับนั่นไงครับหมาป่าพิษตัวสีดำหัวเขียวเดี๋ยวผมขอหนีก่อนโอ้ยเบาๆหน่อยสิลูกเบาๆหน่อยเจ็บ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วหมาป่าพิษมาแล้วนะ เฮ้ยมันบินมาได้ยังไงอ่ะ โกงแล้วแม่งโกงแล้วครับโกงเหรอ เฮ้ยแต่ว่าศัตรูเต็มเลยครับคือศัตรูเต็มไปหมดเลย อุ้ยมันมาลุมกันนะเฮ้ยเดี๋ยวมันลุมผมว่ะเฮ้ยมันมาหาผมว่ะทำไมมาหาข้าเฮ้ยโอ้ยหมาป่าสลบครับตอนนี้เฮ้ย งานเข้าแล้วผมแทงไปมันเกือบตายแล้วอ่ะ เดี๋ยวให้มันกินก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมจะดูว่าค่านี่มันเท่าไหร่วะโอ้โหไปแทงมันเฉยเลย sorry ลูก sorry ลูกหมาป่าโอ้โหเลเวลไม่เต็มเลยเลเวลไม่จ้าบเลยอ่ะแต่เดี๋ยวก่อนนะต้องลองดูก่อนครับ เดี๋ยววิจับง่ายเหมือนกันนะถ้ามันไม่ลดเวลนี่ผมเฟี้ยวฟ้าวพาวเจ๊กมากเลยบอกให้ถ้ามันไม่ลดเวลนะผมจะชอบมากเลยอ่ะสำหรับต้องหอแต่ผมมันลดเวลไง มันไม่เป็น perfect time ไงแต่ถามว่ามันก็ใช้ได้ไหมไดโนเสาร์ก็ได้อยู่แหละครับ เวลมันก็จะอาจจะหายไป200 100ก็แล้วแต่เรานะว่าเราอะไรยังไงแค่ไหนแต่ตอนนี้เนื้อผมเยอะมากเลยผมไปเอาเนื้อมาบานเลยครับตอนนี้ เนื้อเพียบเลยผมขนไปก่อนนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน7 8 9 10โอเคเรียบร้อยก็เดี๋ยวเราเจอทีตอนที่จับเสร็จเลยดีกว่านะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็คงจะตื่นอะไรพักนึงก็นานพอสมควรแล้วครับเอาละครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างที่ผมคาดการณ์ไว้เลย มันไม่ได้เลเวล 2,200 คือมันบวก 5% อ่ะเวลได้มาหน่อยเดียว <laughs> เซ็งเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็มันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่หรอกก็ช่างมันละกันนะ มาเรามาเปลี่ยนชื่อก่อนครับสำหรับเจ้าหมาป่า1466ใช่ไหมเลเวล1466 พิษแดวูฟเหรอ พิษ แดวูฟแมน <laughs> พิษแดวูฟนะครับพิษแดวูฟโอเคเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าค่า stat อะไรต่างๆนานาเป็นยังไง โอ้โห เลือดได้มา 22,926 ครับ stamina 7,358 ส่วน damage ได้มา 1,482 ส่วน move speed ได้มา 130ถ้วนนะน้อยลงพอสมควรนะผมบอกเลยว่าน้อยลงพอสมควรครับ แม่ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเราค่อยเวลมันให้มันเขาเรียกว่ากลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะกันก็ หอกนะครับผมก็ลองจับให้ดูแล้วนะก็จับได้ครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกมันไม่ perfect time อ่ะ มันไม่ perfect time แต่ว่ามันก็สามารถจับได้นี่ผมบอกแล้วว่ามันสามารถจับได้ครับจริงๆสามารถจับได้แต่ว่าการ perfect timing อ่ะมันไม่ได้อ่ะคือมันจะให้เปอร์เซ็นต์น้อยมากผมบอกหุ้ยหุ้ยหุ้ย ตบทีเดียว ตบทีเดียวอยู่เลยครับตอนนี้ หุ้ย damage มันไม่แรงว่ะแต่ว่าเขาเรียกว่าเลือดมัน ก็ไม่เยอะไม่น้อยนะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือการทำให้สลบของมันเนี่ยเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยนะไอ้พวกของไดโนเสาร์พิษเนี่ย เออว่ะแม่งเจ๋งว่ะ ถ้าไปใช้ก็คอยาวน่าจะดีนะนั่นแน่เกิดโครงการอีกแล้ว ไดโนเสาร์ตัวใหญ่เนี่ยผมว่าโดนหมาป่าตบนี่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะโอเค เดี๋ยวผมขออา move speed ก่อนเหนือสิ่งอื่นใดเอา move speed ก่อนเลย move speed ก่อนเลยนะครับแล้วค่อยกลับไปหาท่านบอยแบนด์ทั้งหลาย กลับไปหาสมาชิกทาสทั้งหลาย ก็เป็นตัวแรกนะครับที่ผมจับไม่ perfect time แล้วก็จับด้วยหอกนั่นเองก็ต้องบอกเลยว่าก็โอเคนะ เดี๋ยวผมลองทีเล็กดูก่อนเลือดพอไหมวะ พอแหละเลือดมี 35,000 ละเดี๋ยวลองทีกัดทีเล็กก่อนนะ กัดทีเล็กก่อนแล้วกันนะ ตบมัน ตบมันตบทีเล็กตบทีเล็ก พิษไม่เข้าเหรอวะพิษไม่เข้าเหรอพิษไม่เข้าอุ้ยเข้าเข้าเข้าพิษเข้าพิษเข้าพิษเข้าไหม เข้าไหมเล่าเฮ้ยเฮ้ยโหทีเล็กทีเล็ก ทีเล็กอย่ามาสนใจข้าทีเล็กอย่ามาสนใจข้า หลอยทีเล็กครับหลอยทีเล็กสลบไหมวะ สลบไหมเอ้ยสลบว่ะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ถ้าจับเอามันอ่ะได้เลยครับจริงๆถ้าจับเอามันอ่ะ แต่ damage เราเบามากเลยให้มันสลบอยู่อย่างนี้แหละ ไม่ได้เลยครับติดนะ ติดอีกแล้วอ่ะ ก็โอเคนะไม่เสียเวลานี่แต่ว่า ไม่ได้ perfect time อ่ะผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ก็ถ้าไม่ได้จำเป็นกับตัวไหนมากผมก็จะใช้อันนี้ละกันนะตัวไหนที่ผมแบบคิดว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเอา perfect time ผมก็จะใช้ตัวนี้จับละกัน เพราะมันเท่ดีผมชอบมากเลยดูหน้าตามดิแต่ผมติดอยู่อย่างหนึ่งคือสีดำอะครับสีดำมันเยอะเกินไปหน่อยผมว่าสีดำเยอะเกินไปหน่อยนะครับ การที่มีสีดำเยอะไปมันทำให้ <laughs> ความเป็นไดโนเสาร์พิษมันน้อยลงอะ คือ มันก็โอเคในระดับหนึ่งนะแต่ว่ามันไม่ทำไมขนไม่เป็นสีขาววะนะขนเป็นสีขาวแล้วก็คาดเขียวโอ้โหคงจะแบบอลังการงานเจ๊กมากแต่ตอนนี้ ของเต็มว่ะ <laughs> เดี๋ยวทิ้งก่อนแล้วกัน อะไรกันนักหนาเนี่ยพวกคุณครับพวกคุณจะมาทำอะไรผมนักหนาเนี่ยครับ ฮะ <laughs> ชอบตรงนี้แหละตีแล้วหลับเนี่ย อัพ damage ไปต้องเยอะมากแล้วกันเอาสัก แค่นี้แหละพอแล้วผมว่า 2,000 จะตายว่าเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะเดี๋ยวขอกดไปที่ 2,000 นะครับแล้วเราจะไปลองเจ้าตัวยีราฟกันว่ายังไง นะ ตบยีราฟสักทีดิบับ พิษพิษ พิษ พิษบับเรียบร้อย2ทีครับ damage 2,000 กำลังดีนะผมว่าบับ สลบไหมบับ <laughs> บับ เอาพิษไปกินเอาพิษไปกินไม่สลบครับตายเลยทีเดียว ตีไป บับบับบับโอ้โหลุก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 มาสลบเลยเหรอเหมือนกบเลยระบบการทำงานผมว่าเหมือนกบเลยนะครับเหมือนกบ เหมือนกบเลยเหรอ <laughs> เหมือนกบเลยระบบการทำงานก็เหมือนกันครับก็ damage ต้องไม่เยอะเท่าไหร่ 2,000 ผมว่าแม่งเยอะไปว่ะสัก100ไหมแต่แท้งเลือดหนักๆอะไรมันอะไรของคงเมืองอ่ะอะไรของคงมึงอ่ะเจ้างูน้อยจัดไปเจ้างูน้อยอย่าให้เสีย ติดพิษว่ะเฮ้ย เอาละครับติดพิษ <laughs> พาราซอจิ๋วพาราซอจิ๋วสลบไป แม่ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะสำหรับหมาป่าพิษถ้าถามว่า damage ประมาณไหนดีผมว่า 2,000 ไหมสัก 2,000 นะมันจะสลบไวกว่านะผมว่า ต้องมาลองดูครับของแบบนี้มันต้องลอง <laughs> ล่วงกันเลยทีเดียวแต่เก็บเวลยากว่ะ เก็บเวลยากครับคือ damage up สูงไม่ได้เนี่ยเก็บยากชิบเป่งแต่มันสลบไงบับ เต่าสลบไปเลยทีเดียว โอ้โหโคตรเฟี้ยวเลย แจ่มมากแจ่มมากบอกเลย ต่อไปบับ <laughs> โอ้ยพระคุณเนอะเดี๋ยวขอ up move speed ก่อนขอ300บอกเลยขอ300ครับ move speed นี้ต้อง300กำลังดีกำลังดีบับ <laughs> เดี๋ยวเราขึ้นเขากันบ้างดีกว่าไปดูไดโนเสาร์บนเขาดีกว่ามีตัวอะไรบ้างเผื่อเจอเจ้าแชมเปี้ยนควอดนะเอ้ยลองทีเล็กก่อน damage เท่าไหร่ตอนนี้ 1,784 หรอ ก็น่าจะได้อยู่แล้วอะ ได้อยู่แล้วล่ะครับบับ บับเฮ้ยแต่ของไม่เข้าตัวว่ะ บับเฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนทีเล็ก บับอุ้ยสลบละอุ้ย200สลบง่ายมากครับบอกเลยว่า200สลบง่ายมาก เจ้าพ่อแห่งยาสลบนะเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยอะไรบับ สลบไหม ทำไมสลบแล้วต้องแหลกด้วยอ่ะ ข้อมูลอ่านไม่ทันเหรอหรือว่าไงโอเค เกมดังๆภาพสวยๆนี่ไม่ค่อยจะแหลกหรอกมี ARK นะครับ การ์ดจอแม่งแรงแค่ไหนก็แหลกอ่ะไม่รู้ทำไมผมก็งงมัน สลบไปเลย2ตัว ความสามารถเจ้ามันช่างลึกล้ำยิ่งนัก โอเคเอามูปิดก่อน อยากเจออัลฟาอยากรู้ว่าอัลฟาจะสลบเป็นหรือเปล่านะ ถ้าอัลฟาสลบที่ผมฮาเลยนะจริงๆเนี่ยมันจับไม่ได้อยู่แล้วครับอัลฟาธรรมดาแล้วไม่ใช่อัลฟาของ mod นะมันจับไม่ได้อยู่แล้ว เรามาลองคอยาวดีกว่าเพราะว่าโครงการต่อไปผมก็ข้องเกี่ยวคอยาวแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลุดหลุดหลุดแน่แน่ โครงการต่อไปก็นะคอยรอดูกันแล้วกันไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับผมจัดหนักอยู่แล้วจริงๆโครงการต่อไป ตัวต่อไปนั่นเองทำไมไม่สลบเลยเนี่ยสลบแล้ว เฮ้ยสลบง่ายจังวะ เฮ้ยดีว่ะเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ก็ดีอยู่นะ แต่ว่าเลือดโคตรเยอะเลยคอยาวนะ คอยาวเลือดเยอะมากผมบอกเลยว่าคอยาวเลือดเยอะมากครับ จะตีให้ตายเนี่ยเฮ้ยลิงแม่งก็เยอะเหลือเกินผมอยากได้ลิงอะลิงแบบทุกสีอะโอ้โหดูเลือดกว่าจะตาย คือถึกเวอร์คอยาวแม่งถึกมากครับถึกจริงๆ เลือดเยอะมากๆคอยาวอ่ะคือโหเลือดเป็นแบบล้านแบบก็มีอ่ะผมเคยทำมา4 ล้านมั้งทำเล่น ไม่มีใครได้ดูหรอกแต่ผมทำเล่นเฉยๆ4 ล้านได้มั้งไม่รู้ผมทำเป็นยังไงเลือดอย่างเยอะ เนี่ยลิงสวยนะผมบอกว่าลิงแม่งสีสวยมาก บับ แต่วิ่งอย่างไวครับบอกเลยแม่งวิ่งไวมาก โอ้แม่งกระโดดแม่งบินกันเลยอ่ะเฮ้ยลิงบินลิงบิน <laughs> โอ้ลิงแม่งบินอย่างฮาเลยตีมันตีมันตีมันทีเล็กสลบไปแล้วอีกหนึ่งตัว แต่อยากฆ่ามากกว่านะเนี่ยไม่ได้อยากตีสลบเดี๋ยวขอลงอุ้ยอุ้ยแมงป่องพิษเจอพิษครับพิษเจอพิษครับพิษเจอพิษครับพิษเจอพิษเอาเซ เอาเซมาดิมาเดเฮ้ยสลบแล้วเรา damage เยอะกว่า แสดงว่า damage ยิ่งเยอะก็เกี่ยวเหมือนกันนะเนี่ยผมว่ามันก็เกี่ยวนะครับเพราะว่า มันทำให้เราตีสลบได้ไวขึ้นปะสังเกตดูนะผมว่าน่าจะใช่นะครับอันนี้ก็ความคิดส่วนตัวนะต้องมาลองดูว่าใช่หรือเปล่าหนักเยอะโอ้เนาะ นี่แหละครับของแม่งคูณเยอะมันจะหนักงี้แหละทิ้งกระจายบอกเลย ทิ้งกระจาย ทิ้งเลยครับ <laughs> นี่มันกองอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวตีให้ตายก่อนเอาเวลก่อนเอาเวลก่อน ต้องได้เวลต้องได้เวลเอา damage สัก 2,000 ไป ที่เหลือลงเลือดนิดนึงอันนี้คือทำพอใช้ได้กันนะเอามาลองครับผมอยากรู้ว่าอะไรผมอยากจับมานานแล้วล่ะสำหรับเจ้าหมาป่าพิษเนี่ยแต่ยังไม่ถึงคิวทีแต่วันนี้ก็ถึงแล้วก็มาโอ้ ก็มาลองกันดูดีกว่า วิ่งไวจัง ทำไมวิ่งไวจังอ่ะลูก วิ่งไวโคตรๆเลย เหมือนจะไม่ค่อยสบายเลยครับคือคัดจมูกมากเลย เหมือนจะไม่ค่อยสบายเลยนะช่วงเนี้ย รู้สึกร่างกายอ่อนเพลียอ่อนแอมากจริงๆบับ <laughs> แม่งฮาแม่งตีนะแม่งง่วงเลยแบบตีทีเดียวง่วงเงี้ยแม่งโคตรดิบอะดิบมากเลยอะหมาป่าแม่งเท่มันคือด้วยรูปลักษณ์มันนะครับผมว่ามันก็เท่อยู่แล้วอะแล้วพอมายิ่งแบบเจอแบบการโจมตีที่แบบสลบแบบนี้ยิ่งไปกันใหญ่นะคือแบบยิ่งแบบโอ้โหอะไรมันจะได้ขนาดนั้นเหอะแล้วมันเอ้ยเดี๋ยวโอเคบิวเวอร์ไฟแค่สลบ ขอฆ่าเจ้าบันโต้ตัวนี้ก่อนฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันโอ้โหแต่เลือดมันเยอะผมเบื่อตีมันแหละเลือดมันเยอะครับ damage เรามันก็เยอะไหมมันก็ไม่เยอะหรอกแค่ 2,000 ผมคิดว่ามันน้อยมากนะจริงๆ คือแบบ อยากจะฆ่ายากครับคือข้อดีของมันน่ะมันก็มีสำหรับเจ้าพวกไดโนเสาร์ธาตุพิษแต่ข้อเสียก็มีเช่นกันเวลาเวลจะเวลยากนิดนึงต้องบอกเลยเวลาเวลยากนิดนึงครับเพราะว่าเนี่ยกว่าจะตีตายเนี่ยคือพิษมันทำงานไงคือเรายิ่งอัพ damage สูงมากขึ้นมันก็จริงครับมันก็ทำให้พิษมันใช้ไวขึ้นแต่ว่าข้อเสียของมันมันก็มีตรงที่พอพิษใช้ไวขึ้นเนี่ย มันอาจจะตายก็เป็นไปได้นะจริงๆเดี๋ยวก่อนนะ damage 2,000 2,000 โอเค 2,000 เดี๋ยวเรามาลองกับทีเล็กดีกว่าว่ากี่ทีมถึงจะสลบ สลบไหม สลบไหมอุ้ยแต่เวล100มันวัดไม่ได้มันเทียบไม่ได้ครับเวล100บอกเลยเทียบไม่ได้จริงๆเต่า <laughs> สลบกันเข้าไป ไปเดี๋ยวเราไปลองกีก้าดีกว่าเดี๋ยวขอลงเรื่องหน่อยครับขอ100,000ก่อนวันนี้จะเอาแค่100,000ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่าเรื่องสายกันใหม่อีกทีหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าการจะทำไดโนเสาร์แต่ละตัวครับผมจะต้องดูที่สายมันก่อนว่ามันเหมาะสมกับสายไหนมันถึงจะสนุกผมบอกเลยมันถึงจะสนุกครับถ้าทำอะไรต้องทำให้สุดโอ้คาโนพิษว่ะตัวนี้นี่ว่ะที่เจอตอนแรกๆเลยใช่ปะ650ครับ650 650หรอ650หรอเฮ้ยทำไมมันไวจังวะมันไวหมาป้าเราได้ไงอะ อะไรเราคาโนอะไรเราคาโนเหรอคาโนเหรอคาโนพิษคาโนพิษอย่าไปหนีไปไหนพิษเจอพิษอย่างนี้พิษเจอพิษก็ตายไปสิครับเรียบร้อย <laughs> คุกคริคุกคริ <laughs> คุกคริครูมิแน่ ขามันตายซะ เฮ้ยนึกว่าจะแน่ที่แท้ไก่กา โอเคน้ำหนัก 2,000 วะละเดี๋ยวขึ้นเขาก่อน จะขึ้นเขาลงห้วย ไปหน่วยไปไหน ขึ้นเขาไปซื้อหวย แล้วเราจะได้รวยเป็นพันล้าน หวยมีไหนล่ะ เดี๋ยวกันนะคิงคองอะคองอะไรอะ คองหินปะ แบดแอดคองหินครับ ทำไมคองหินไม่สวยเลยวะ เฮ้ย ห้องหินไม่สวยเลยอะ หรือว่าเรายังไม่ชินกับมันวะ ตอนนี้ผมติดใจเจ้าไอ้นี่มากเลย เจ้าแชมเปี้ยนควอดอะคืออยากได้มาครอบครองมาก คือเหมือนรถสปอร์ตเลยจริงๆนะแต่มัน rare มากเพิ่งจะเคยเห็นนะครับ แต่ตอนเนี้ยผมหากีก้าอยู่เนี่ยกีก้าอยู่อีกฝั่งเขาหนึ่งแล้วผมต้องเดินดีๆนะไม่งั้นผมตายครับ อะไรคิงคองหินเหรอเวล650อีกแล้ว ไดโนเสาร์ของโอ้โหโอ้โหแม่งเอาเรื่องว่ะเฮ้ยเฮ้ยเท่อยู่เท่อยู่อะไรคิงคองหินคิงคองหิน <laughs> เรียบร้อยครับแม่งย่อขาเลยกีก้ามาแล้วกีก้ามาแล้วกีก้าเหรอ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 สลบไหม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 เล่าสลบไหมเล่าสลบอีกสลบหัว สลบยากมากครับกีก้า นี่ทำด้วยอะไรเนี่ยใจทำด้วยอะไรเนี่ยฮะกีก้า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  <laughs> เอ้ยมันสลบยากมากครับคือโอ้โห damage เราน้อยไปแบบนี้น่าจะใช่เลยหนีก่อนผมขอหนีเอาตัวรอดสะดุดยอดไม้ไม่ตายโอเคเรียบร้อยไปหนีก่อนครับเพราะว่า damage ไม่เข้าอ่ะกีก้าแม่งอัด damage ไม่เข้าอ่ะแค่ 2,000 นะต้องโห อะไรเนี่ย raptor raptor หรอ raptor หรออุ้ยมาที่ไหนวะเนี่ยเรา เดินกลับบ้านดีกว่าเอาไปหาพี่ๆดีกว่า พี่ๆพิษทั้งหลาย นี่อยู่ตรงไหนวะเนี่ยอ๋อตรงนี้โอเคไปเลยครับ พี่ๆทั้งหลายครับที่รอผมอยู่ <laughs> บอกเลยพี่ๆทั้งหลาย รุ่นพี่รุ่นพี่จัดไป การเดินทางอีกแล้วเหรอเบื่อมากเลยหินมันเยอะอะแล้วมันจะกระเด็นกันทำไมนักหนาแล้วผมไม่รู้เมื่อไหร่เขาจะแก้อะคือเรื่องการที่แบบการเดินกับไดโนเสาร์แล้วเป็นอย่างเงี้ยคือไม่ชอบเลยอุ้ยแล้วมันเดินบนฟ้าได้ยังไงเนี่ย <laughs> หมาป่าเดินบนฟ้าเฉยเลยครับ งงไปเลยทีเดียว คนเล่นนี่งงตับเลยครับจริงๆนะบอกให้ ตรงไปเลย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  go go ครับ go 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 อะไรอะไรอะไร เอ๊อยู่ไหนวะ บ้านเราอยู่ไหนเอานี่ผมขึ้นเขามาทำไมเนี่ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วหลงอีกแล้วหลงจังเลยโหยเอาละครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วเราไปดูดีกว่าว่าเมื่อครบ4ตัวแล้วมันจะเป็นยังไง <laughs> เหมือนของสะสมเลยต้องบอกเลยว่าเหมือนของสะสมเลย <laughs> สะสมไปเป็นคอลเลกชันครับ เอาให้ครบเอาให้ครบนี่4ตัวแล้วเว้ย โคตรจะแบบโหดีใจวะในที่สุดก็พอเวลาผมได้4ตัว4ตัวอย่างนี้มาแล้วมาจอดเรียงกันนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่า รู้สึกดีมากครับบอกให้คือเหมือนกับเป็นตัวของสะสมของเราเลยว่ามันสวยดีมันอะไรดีมีครบนะอะไรเนี้ยคือแบบรู้สึกมีครบ <laughs> จริงๆดูดิโอ้โห4ตัวเรียงกันหน้าสลอนเลยครับบอกให้ นี่ขนนี้เป็น fur เลยนะลูกนะ ลูกๆทั้งหลายขนนี้มาเป็น fur เลยนะบอกให้โอ้โหแม่งเท่ว่ะ จริงแม่ง จี๊ดจ๊าดว่ะ คือรู้สึกดีมากครับเวลาจับไดโนเสาร์แล้วมันมาเรียงครบกันหมดเนี่ยคือดีมากดีงามพระรามสี่มากจริง โอเคครับวันนี้ก็มาจับเจ้าหมาป่าตัวสุดท้ายจตุรเทพแล้วนะก็เดี๋ยวตอนหน้าผมจะมาทำอะไรคอยลุ้นกันให้ดีแล้วกันอาจ จะแบบว่าห่างหายไปนานก็เดี๋ยวลองมาดูแล้วกันว่าตอนต่อไปผมจะทำอะไรนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปนี้นะครับสำหรับเคพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสำหรับเคสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า